สุขสว่างในค่ำคืนนี้ องค์พ่อพระพุทธเจ้าได้เปิดโอกาสให้พระจันทร์ในค่ำคืนนี้ตามนิมิตที่ขอให้เกิดแสงฉับพลัน ฉับพลันนวโลกุตรธรรม ฉับพลันรังสีบารมีให้บังเกิดแล้วหนอข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นแล้วหนอเป็นพระบารมีแผ่ฉับพลันรังสี ฉับพลันรังสีนวโลกุตรธรรมในค่ำคืนนี้หนอพระพุทธเจ้าค่ะบารมีฉับพลันรังสีพระพุทธเจ้าค่ะครับในคืนนี้ก็บังเกิดภาพบารมีดวงฉับพลันรังสีอย่างเต็มดวงที่ปรากฏในค่ำคืนนี้ลูกขอนอบน้อมลูกขอนอบน้อมนี่เป็นคำที่ผมได้อธิษฐานนะครับให้บังเกิดคือดวงคุณธรรมบารมีธรรมดวงคุณธรรมนวโลกุตรธรรมของกับผมเองนะครับหมอชัยใจดีหรืออาจารย์ชัยยะชัยยะบารมีกลางวันก็เป็นพระอาทิตย์ทรงกรดกลางวันก็เป็นพระจันทร์แผ่ฉับพลันรังสีบารมีธรรมทรงกรดนะครับชัดเจนเต็มที่ฉับพลันรังสีเต็มที่ครับในเวลานี้นะครับเพื่อให้เป็นที่ประจักษ์ในความเที่ยงตรงนะครับที่ที่เป็นที่ประจักษ์ในบุญบารมีอันข้าพเจ้าได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้เป็นวันบรรลุธรรมคือได้รับดวงโลกุตรธรรมดวงใหม่ที่ผ่านมาสิบปีจนถึงวันนี้นะครับมีความอิ่มเอิบจิตใจเป็นอย่างมากซาบซ่านเป็นอย่างมากครับ ครับ เป็นดวงธรรม ที่ผมได้อธิษฐานครับ มีความสว่างฉับพลันรังสีรอบ อย่างสวยงามมากครับอันนี้ บารมีเต็ม บารมีล้นนะครับเต็มจนล้น ของท่านหมอชัยใจดีอาจารย์ชัยยะชัยยะปรมี ในนามปากกาเขียนยันนะครับ อาจารย์ชัยใจดีก็ได้นะครับ